สวัสดีค่ะ เบนค่ะจาก MED-EL นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับช่วงน้องตีเล็กคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือโตขึ้นกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะตามไปดูว่าน้องตีเล็กหรือน้องมานิตของเรานั้น เขาทำอะไรอยู่และเขาอยากจะทำอะไรหรือเปล่าในวันนี้เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องมานิต
ครับ
ทำอะไรอยู่คะ
ดู YouTube ครับ
ดู YouTube เพลงอะไรอ่ะ
เพลงนาติชัยเล่นครับ
เป็นสอนเต้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม แล้วอยากลองเต้นไหมเอ่ย
อยากลองเต้นครับ
อยากลองเต้นนะ งั้นเดี๋ยวพี่จะให้น้องมานิตเต้น cover เพลงรักติดไซเรนนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปซ้อมเต้นกันเลยนะ
ครับ
โอเคค่ะ ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล
ข้างซ้าย ขวา ซ้าย ขวาแล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ขาขวา แล้วก็กลับมาขาซ้าย ขึ้นมา หมุน หมุน จบแล้ว
จบแล้วใช่ไหมคะ อ่า งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าน้องมานิตจะเต้นเป็นยังไงมั่ง ฝากเพื่อนๆให้กำลังใจน้องมานิตหน่อยแล้ว
ช่วย เชียร์ ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ ฝากเพื่อนๆเชียร์มานิตด้วยนะ
ครับ
ไปกันเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ทำที่แล้วก็ทำที่ครับ
แน่ๆเธอจะอยู่ที่ไหนจะเปิดไซเรนไปหาเธอแน่ แค่คิดถึงฉันเอาไว้
เก่งมากเลย เก่งมากเลย เย้ มานิดไปเต้นเป็นไงบ้างสนุกไหมเอ่ย
สนุกครับ
แล้วเอ่อพอจะสอนพี่เต้นนิดนึงได้ไหม ท่าง่ายๆ
โอเคได้ครับ
ได้ครับ อ่ะเริ่มจากตรงไหนดี
จะมี
กอดอกแล้วไงต่อ
ขาขวา ซ้าย ขวา ขวา แล้วก็หัวใจ
หัวใจ อ๋อ ปล่อยไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค เราทำพร้อมกันไหม
ทำพร้อมกันครับ
ได้ หนึ่ง สอง สาม
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม
ท่าง่ายมากเลยเนาะ
ใช่
ฝึกนานไหมคะ
ฝึกงานครับ
ฝึกนานเนาะโอ้ยเก่งมากๆเลย เย้
ขอบคุณครับ
งั้นเดี๋ยวคราวหน้าพี่จะชวนมาเต้นมาร้องเพลงด้วยกันอีก โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เบนกับ
น้องตีเล็กครับ
น้องตีเล็ก พวกเราขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย